เผยสเปคแรก Motorola S30 Pro ใช้ชิป Snapdragon 888 Plus ให้แรมจัดเต็ม 16 GB พร้อม ROM 512 GB มีชาร์จไว 68 วัตต์ ล่าสุดได้มีข้อมูลว่าทาง Motorola เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่น ที่มีชื่อว่า Moto S30 Pro ออกมาเพิ่มเติมเร็วๆนี้ครับ โดยสมาร์ทโฟน Moto S30 Pro ได้ไปปรากฏอยู่บนฐานข้อมูลของเทน่าพร้อมเผยถึงสเปคบางส่วนออกมาครับ คือมีหน้าจอแสดงผลแบบ OLED ขนาด 6.55 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 888 Plus มีแรมให้เลือก 8 GB 12 GB และ 16 GB ส่วน ROM มีให้เลือก 118 GB 256 GB และ 512 GB พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 4,270 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 68.2 วัตต์ แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่า Moto S30 Pro จะมีราคาเปิดตัวที่เท่าไหร่ และจะมีการนำเข้าไปวางจำหน่ายในกลุ่มประเทศอื่นนอกจากประเทศจีนด้วยหรือไม่นะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ